สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำเสียงครึ่งครั้งทำไมเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาจัดโต๊ะคอมนะครับในธีม Halloween นะครับทุกคนเด้นี่นะเดี๋ยวให้ดูโต๊ะตอนนี้ก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวเราพาไปดูนี่ทุกคนนี่ก็จะเป็น setup ตอนนี้ที่ผมใช้ทำงานใช้เรียนออนไลน์นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะคีย์บอร์ดก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับก็อยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจัดโต๊ะเป็นธีม Halloween กันทุกคนผมก็ได้ซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่ในถุงนี้ทุกคนเห็นปะ ส้มๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นของที่ผมได้ซื้อมานะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะส่วนมากมันก็จะเป็นแบบพวกของแบบว่าจุกจิกจุกจิกเล็กๆนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไฟนะทุกคนให้ดู ปิดไฟแล้วนี่ทุกคนเห็นไหม มันจะเหมือนแบบเหมือนเทียนจริงๆอ่ะนี่นะครับก็ซื้อมา2อันนะแบบนี้นะทุกคนต่อไปก็จะเป็นพวก นี่นะแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรฟักทองนะแล้วก็แบบหัวกะโหลกอะไรเล็กๆน่ารักนะทุกคนนี่ก็ใส่พวกปากกาใส่อะไรได้นะครับต่อไป นี่ก็เหมือนกันทุกคนนี่น่าจะเป็นไฟนะนี่ผมก็ยังไม่เคยเปิดเดี๋ยวลองเปิด เฮ้ยอันนี้สวยนี่ทุกคนว่าไฟเหมือนไฟ RGB อ่ะมันมีหลายสีอ่ะ นี่นะ ต่อไปก็มาดูในกล่องนี้กันดีกว่าทุกคนนี่นะครับ กล่องนี้นะก็น่าจะ อ๋อจะเป็นปราสาทแบบว่าข้างกล่องนี้นะครับ ให้ดู นี่ทุกคนเห็นปะดูดีเลยนี่สวย นี่แบบว่าดูสวยอ่ะ เป็นว่าเป็นบ้านแบบเก่าๆอ่ะนี่สวยสวย เฮ้ยมีไฟด้วยเหรออันนี้ไม่รู้ นี่ผมไม่รู้เนี่ยมีไฟด้วยเดี๋ยวลองเปิด อ๋อจะมีไฟแบบว่าเรืองแสงตรงนี้นะทุกคนเห็นปะเฮ้ยสวยนี่สวยนี่คิดว่าไม่มีไฟแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมพอเปิดก็ สวยเลยทุกคนเฮ้ยนี่ชอบนี่ไม่คิดว่าจะมีไฟเหมือนกันต่ออันนี้ก็เหมือนกันอันนี้น่าจะมีไฟแน่นอนเพราะว่าอันเมื่อกี้มันมีไฟแล้วนี่จะเป็นฟักทองเหมือนกันนะทุกคน นี่นะ จะเป็นฟักทองแบบนี้ อ๋อข้างล่างก็จะมีสวิตช์เหมือนกันทุกคนนี่นะครับเราเปิดปุ๊บเฮ้ยอันนี้สวย สวยไหมทุกคนนี่มีไฟ ตื่นเต้นหมดอะอะไรมีไฟผมชอบนะครับไปต่อ แต่นี้ไม่มีไฟแน่นอนนี่ซื้อไดโซมาทุกคนนี่น่าจะประมาณ120 บาทนะครับก็ของพวกนี้นะผมซื้อที่หน้าร้านหมดเลยนะครับไม่ได้สั่งออนไลน์มาทุกคนเพราะว่าสั่งไม่ทันนะครับพวกนี้ก็ซื้อมาจากพวกร้าน MR.DIY แล้วก็ร้านแบบมันเป็นร้าน gift shop อะที่อยู่ที่แฟชั่นนะทุกคนก็ชื่อร้านอารยานะครับก็แบบขายของพวกแบบจุกจิกจุกจิกเยอะอยู่นะฮะเหมือนจะเป็นแบบพวกแก้วขึ้นรูปนะเดี๋ยวเรามาแกะดูทุกคน ก็จะมีเพจชื่อว่า halloween นี่ เห็นไหม ดูดีนะ อุ้ย สวยมากแล้วก็มีผี ผีน่ารักมีค้างคาวด้วยทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนมันก็จะเป็นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหมสวยนะผมว่ามันสวยนะตรงนี้จะเป็นกระจก ก็เดี๋ยวเราเอาพวกป้ายอะไรเงี้ยไปแขวนได้นะนี่ นี่ทุกคนพอแขวนแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยน่ารักมากนี่นะทุกคน120 บาทเองจาก Daiso นะครับแบบว่าใครสนใจใครชอบไม่รู้ช่วงนี้มันหมดเมื่อไหร่นะทุกคน อันนี้เป็นนี้69 บาทนะครับผมซื้อจากที่แฟชั่นเหมือนกัน นี่น่าจะมีไฟไม่เหมือนเป็นแบบของญี่ปุ่นอะที่เป็นเหมือนแบบพวกร้านอาหารญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้ชื่อ นี่ทุกคนดูนะ เฮ้ยนี่ดูดี นะ ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายตะเกียงไฟแบบนี้ทุกคนนี่สวยอ่ะ เห็นไหมนี่น่ารักนี่69 บาท69 บาทต้องใส่ถ่านครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเปิดไฟนะทุกคนไป จริง ไฟมันติดไปวะเนี่ยมันติดแบบว่าจางมากหรือว่าถ่านจะหมดวะนี่ทุกคนเห็นปะมันมีไฟอะแต่ว่าไฟแบบ ไฟอ่อนอะไม่รู้ว่าถ่านจะหมดหรือเปล่า โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะคอมกันเลยทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็ของมันจะแบบค่อนข้างน้อยเดี๋ยวผมจะเอาไฟตรงนี้นะครับมาลองแบบพาดไว้แถวนี้ดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปแกะไฟกันเลยไป ปิดแล้วไม่ต้องปิดแล้วเราไปแกะไฟกันนะครับผมไป นี่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน keycap ให้แบบว่าเป็นสีขาวหมดละกันเพราะว่าการแบบว่ามันแตกโทนนะครับเดี๋ยวเราแกะพวกสีฟ้าออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปุ่มสีขาวนะครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็จัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะทุกคน ไปเราไปดูกัน นี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับผมจัดในธีมของ halloween นะฮะสวยไหมทุกคนแต่ว่าผมแอบไม่ชอบไอ้ไฟนี่นะมันกระพริบอะ เนี่ยกระพริบได้เดี๋ยวปิดก่อนละกัน นี่เป็นไงผมไปดูภาพกว้างๆนะครับ คือแค่มีแบบว่าของที่เป็นธีมของ halloween นิดๆหน่อยๆก็สวยงามแล้วอะจริงๆก็ ใช้ไฟตัวนี้มาช่วยทำให้แบบว่าองค์ประกอบดูดีขึ้นเยอะนะครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็ผมจัดเป็นธีมแบบแนวแบบส้มแดงนะครับนี่คีย์บอร์ดก็ใช้เป็นไฟสี เหลืองนะทุกคนไฟส้มมันไม่มีอ่ะเนี่ย นี่ มันเป็นไฟสีอื่นอ่ะ ก็เลยต้องเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วก็ นี่เลยสวยมากผมก็เอา macbook นะครับไปแอบตรงนู้นนะทุกคนเพื่อที่จะได้มีของวางบนโต๊ะเยอะๆนะครับผมประหยัดพื้นที่โต๊ะนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มที่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับที่สามารถปรับเป็นสี RGB ได้นะครับ คือไม่สามารถปรับได้ คือเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นไฟกระพริบกระพริบ RGB เลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับผมอันละมา15 บาททุกคน น่ารักมาก นี่จะเป็นโคมไฟอันเล็กนะครับ เป็นเทียนไฟอันเล็กนะฮะ นี่ไฟตัวนี้ก็เรืองแสงได้นะครับ มีไฟฐานนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับผมก็เอาปากกาสีส้มนะครับมาใส่เพื่อให้แบบเข้ากับธีมมากขึ้นนะครับผมอันนี้เลยนี่ก็จะเป็นจากไดโซนะครับ สวยมากผมว่าน่ารักนะครับ120 บาทนี่สวยๆก็ไฟคริสต์มาสนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปกดดูได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเมาส์นะฮะเมาส์สีดำก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่ทุกคนใครที่แบบมีเมาส์ดีๆแนะนำนะครับ ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโคมไฟตรงนี้นะทุกคนสวยมาก นี่ทุกคนเป็นไงสวยเลยดูดีเลยนะฮะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นฟักทองนะทุกคนหน้าแบบมีหน้ายิ้มนะสวยนะครับอันนี้ประมาณ69 บาททุกคนน่ารักมากจริงๆมันแขวนได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้จะแขวนตรงไหนผมก็เลยเอาวางไว้บนโต๊ะดูแบบว่าดูดีดูสวยดีนะฮะ ก็จะมีตรงนี้อันนึงทุกคนนี้มันจะค่อนข้างมืดนะนี่นะครับจะเป็นปราสาทนะทุกคนนี่นะเป็นปราสาทเห็นไหมจะมีไฟด้วยนะครับไฟมันอยู่ด้านนี้วะนี่ทุกคนเห็นไหมไฟสวยมากนะครับเป็นปราสาทก็จะมีแอบมีฟักทองตรงนี้เล็กๆนะครับเปิดปิดไฟได้โอเคคนแล้วก็ผมก็ลองพาดสายไฟเดินเอานะครับตรงนี้ก็ไม่ได้จัดอะไรมากก็คือเน้นตรงที่ โต๊ะคอมซะมากกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นพระจันทร์นะครับ มีอยู่แล้วนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็เลยเลือกเปิดเป็นสีแดงไว้นะครับ นี่เลยทุกคนเป็นไง ทุกคนว่าสวยไหมนะครับ ใครว่าสวยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ทุกคนชอบคลิปที่ผมจัดโต๊ะแบบนี้ไหมครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผมก็อยากจะแบบถึง 1,000 Subscribe นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ กดแชร์ไปด้วยก็ดีนะครับทุกคน ถ้าทุกคนแบบชอบนะครับผมหรืออยากให้ผมจัดโต๊ะเป็นแนวไหนประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็สามารถดูเป็นแนวทางในการจัดโต๊ะของทุกคนได้นะครับผมก็ Happy วัน halloween นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ